แต่น้องล่ะ แล้วทองเกลียวอยู่ไหนเหรอเจ้าคะ แต่น้องอยากเป็นห่วงทองเกลียวล่ะ โอ้ย จะไปบ้าไปได้ยังไงเล่าวะ ถ้ามันมีแต่เมียน้อย หรือว่ามันเป็นเมียสดก็ได้นั่นแหละ เฮ้ย เดี๋ยวน้องขอ อืม แล้วขอไปนั่งพักก่อนโอ้ย รู้สึกว่าจะเวียนหัวล่ะ เออ ได้เลย เจ้าค่ะ ไปยายทอง เจ้าค่ะ
ได้สีนี้
คุณระยะเจ้าขา เออ ในเมื่อวานนางทองเกลียวจู่ๆก็มานั่งร้องไห้ วุ่นวายกับคุณหลวงเลยเหรอเจ้าคะ โอ้ยยายทอง ข้าก็ไม่รู้นั่นแหละ ว่าคุณหลวงจะแต่งงานกับคุณระยะ แต่ก็ไม่เป็นไร ทองเกลียวน่ะ มันจะมีสติร้องไห้ตอนกลางคืนอยู่ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อืม ยายทอง เจ้าค่ะ แต่ยายทองต้องไปกราบคุณท่านเดี๋ยวนี้ เจ้าค่ะ
อิสลี่หมีโยอิสลี่หมีโยอิสลี่หมี